เอาละครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ Ryuqiaz Channel ช่องจัดอันดับอนิเมะเรามั้งเนี่ยมีแต่คลิปจัดอันดับอนิเมะนะครับผมก็ วันนี้มาจัดแบบรวดเร็วกันเลยดีกว่านะครับผม เริ่มจากเรื่องแรกนะครับผม ก็ Re:Zero นะ ซึ่งตอนที่ 4 ของ week 4เนี่ย เราเรียกว่าตอนที่ 4 ดีกว่าก็ Re:Zero ล่าสุดของตอน 4 ก็จะสู้กับบิชอปมหาบาปแล้วนะครับผมเป็นการเปิดฉากการต่อสู้ครั้งแรกของซีซั่นกับพวกลัทธิแม่มดนะครับผม ก็จะมีพวก บาปแห่งความตะกะแล้วก็โทสะโผล่มานะครับผม เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความหายนะก็เลยก็ว่าได้นะครับผมว่าตอนต่อจากนี้จะเละเทะกว่านี้อีกนะครับผม ก็สนุกครับผมให้ SS นะ SS เหรอให้ S พอนะ เดี๋ยวค่อยย้ายอีกทีหนึ่งต่อไปนะผมเรื่องภรรยาผมเป็นเด็กประถมนะครับผม เรื่องนี้ตอนนี้ก็ยังชิวๆนะผมเป็นตอนที่แม่เนี่ย ไปรู้ว่าลูกของตัวเอง ครับเขากำลังได้แฟนนะครับแล้วเขาก็เลยไปสัมภาษณ์กับเพื่อนพนักงานบริษัทของ ไอตัว สามีเก่าของมันนะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าสามีจะมีคนที่เขาชอบแล้วนะครับผม มีคนที่ชอบสามีแล้วครับผม เรียกว่ากำเนิดคู่ของแต่ละคู่ในตอนนี้ก็แล้วกันนะครับ ส่วนตัวแม่ก็ ค่อนข้างยินดีกับทุกคนนะครับผม ทุกคนแฮปปี้นะครับผม เป็นตอนพักก่อนที่จะดราม่าครั้งใหญ่เนาะ ส่วนเรื่องต่อไปเลยก็คือ พบรักในดันเจียนอันนี้มาตึงนะผม พบรักในดันเจียนเนี่ย ก็ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายที่ตัวเฟรย่านะผมจะโผล่ออกมา ในฐานะซิลนะ ซึ่งตอนนี้ซิลก็สารภาพรักกับไอตัวพระเอกนะครับผม เบลคาเนล ไม่ว่าจะสารภาพไปกี่ครั้งก็โดนปฏิเสธหมดเลยครับผมเรียกว่าเดินกลับบ้านกลางสายฝนกันเลยทีเดียว ก็สำหรับตอนนี้ก็ พอผิดหวังก็เลยต้องใช้กำลังแทนนะผมแปลงร่างเป็นเฟย่าแล้วก็ล้างสมองคนทั้งโลกเลยนะผม เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะเหมือนกันกับ Re:Zero นะผม สนุกเหมือนกันนะ เรียกว่าเดือดๆเลยต่อไป ดันดันดันนะผม ตอนนี้ก็เป็นตอนที่จัดการคุณยายเทอร์โบไปได้นะผม เรียกว่า สู้กันอย่างตึงนะครับผมทุกคนก็ทำเต็มที่กันมากครับผมไม่ว่าจะเป็นโอคารุนหรือว่าตัวนางเอกของเรานะผม สู้สุดใจครับผมสุดท้ายก็ชนะมาได้ด้วยคุณยายปิดฉากนะผม ตอนนี้ก็ฉากแอคชั่นเนี่ยเรียกว่าทำสุดมากนะผมถึงแม้ว่า งานภาพเนี่ยมันจะแบบว่า เส้นไม่คมแล้วก็ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะผมแต่ว่าไปดีที่ตัวงานแอนิเมชันแทนนะผมก็ ตึงครับผม นี่เลย ต่อไปบลีชเทพมรณะครับผม ตอนนี้ก็ ตึงครับผม ตึงทุกเรื่องเลยวะ โอริวนะผม ยิงอิจิโกะเป็นลูกแอปเปิลแล้วก็ อิจิโกะจะเป็นยังไง จะรอดหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปรอชมนะผม ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะผม แต่ก็ตลกดีครับ ก็ซีรีส์ตัวท็อปพวกนี้ก็ ตึงนะผม จะมีเรื่องดันมาจินะ ที่อันดับสูงขึ้นมานะผม ก็ดูเหมือนว่าภาคนี้เขาจะทำงานแอนิเมชันดีกว่าภาคที่แล้วค่อนข้างมากนะผม สมการรอคอยที่พักไปนานเลย ต่อไป เรื่อง เมดนักฆ่านะผม ก็เรื่องนี้ เรียกว่าตอนนี้คุณเมดเนี่ยไปโรงเรียนแล้วครับผมโรงแรมอะไร ไปกับไอ้ท่านฮิโตโยชิสมะอะไรนั่นนะครับ ก็ไปเรียนโรงเรียนกับพระเอกนะครับผม ถึงแม้จะดูโตกว่าก็ตามก็ เรียกว่าชอบอะไรที่มันเป็นทงคัตสึมากครับกับเมดคนนี้ ดูก็ใจฟูอยู่นะผมแอนิเมชันเนี่ย ตอนวิ่งก็ทำออกมาได้ไม่เลวนะผม เป็นการผสมผสานระหว่าง 3D กับ 2D ได้ลงตัว พอสมควรนะผม สนุกอยู่ครับผม สนุกกว่าเรื่องเปโดเนี่ย ต่อไปนะผม เรื่องนี้เลย ทำเรื่องนี้ก็ตอนที่4รู้สึกว่าจะพากันไปที่สวนสัตว์นะครับผม ไอตัว ไอหญิงแต่งชายนะครับผม ตัวหลักเนี่ยพาพระเอกไปสวนสัตว์กันครับ ไปกันทั้ง6คนเลย เรียกว่า แบบว่าแยกคู่กันนะครับผม สุดท้ายไป6คนก็แยกกันเป็นคู่ๆไป ก็ตามสเต็ปของเรื่องนี้นะครับผม แล้วก็ปิดท้ายด้วยไปช่วยเด็กหลงทางนะครับ ก็ เรียกว่า ใจฟูอะไรไปนะครับผม ก็หล่อเหมือนเดิมทุกตอนนะ จะว่าดูเพลินๆก็ค่อนข้างที่จะเพลินกว่าเรื่องนี้นะผม เพราะว่า เรื่องที่แม่มันเป็นเด็กประถมเนี่ยมันจะออกแนวดราม่าไม่ค่อยฮาเท่าไหร่นะ ต่อไปดราก้อนบอลไดมะ ภาคนี้ก็ เรียกว่าเอื่อยๆนะครับสำหรับช่วงแรก ก็เหมือนดราก้อนบอลโดยเฉลี่ยนะที่ไม่ใช่เดอะมูฟวี่ ก็ตอนนี้ไปถึงหมู่บ้านแล้วก็เปิดตัวสาวคนใหม่นะครับผม เป็นแบบว่าเด็กโลลิ ก็เปิดตัวมาเพื่อเข้าตี้พระเอกนะครับ แล้วพระเอกเนี่ย ตัวซงโกคูเนี่ยครับผมก็เป็นศัตรูกับจักรวรรดิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมตัวออกไปหาดราก้อนบอล เพื่อสนองนีดอยากต่อสู้นะผม แล้วก็อาจจะมีประโยชน์ช่วยเดนเด้ก็ได้ เขาว่างั้นนะ ประมาณนั้น ก็ได้อยู่นะ ต่อไป bluelock ตอนนี้ก็ เป็นตอนที่เลโอมาเป็นพระเอกแทนอิซังินะครับผม เพราะว่าอิซังิเนี่ยสู้จบไปแล้วนะ ก็เป็นตอนที่เลโอเนี่ยเป็นผู้บรรยายแทน ซึ่งเลโอเนี่ยก็เหมือนอิซังิแล้วครับผม คือแทบไม่ได้เล่นเลยครับ วิ่งบนอยู่ในสนามอย่างนั้นนะ แล้วกล้องก็แพนไปหาตัวอื่น แล้วก็ปิดท้ายด้วยเลโอพลังตื่น ใช้พลังก๊อปพลังนะครับผม คาเมเลียน ก๊อปท่าของไออันดับ5ไปนะครับผม ก็มันอยู่นะผม แล้วก็เรื่อง bluelock ก็มีการพัฒนาของแอนิเมชันเรื่อยๆนะผม ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ ต่อไป Blue Exorcist ตอนนี้ก็ตึงนะผม Blue Exorcist ภาคนี้เนี่ยทำดีกว่าภาคที่แล้วค่อนข้างมากนะผม ดีกว่าภาคอิลูมินาติ ภาคนี้ก็ สำหรับตอนนี้ก็ พวกพระเอกแล้วก็น้องของเขานะผม บุกไปช่วยไอ้ผมแดงด้านหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม แต่ว่ายังช่วยไม่สำเร็จนะผม เพราะว่าเรื่องราวมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ก็เหลี่ยมใส่ตัวศัตรูไปหนึ่งทีนะผม ถือว่า ได้ลุ้นสนุกดีครับผม เหลี่ยมแบบนี้ก็เป็นสไตล์ของเรื่องนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วผม เห็นเล่นแบบนี้มาตั้งแต่ภาค4แล้วนะผม ภาค3ก็เล่น เดี๋ยวนี้เล่นบ่อยนะครับ ชอบหักเหลี่ยม ก็สนุกอยู่ครับผม ต่อไป โห เรื่องนี้นะผม เรื่องทีโน่นะผม เรื่องนี้ก็ เรียกว่าเปิดตัวบทการต่อสู้ของไอตัวผมชมพูที่อยู่นี่นะผม ซ้ายล่างนะผม ก็เรียกว่าดุดันมาโซไม่เกรงใจใครนะผม ตลกเหมือนทุกทีนะผม ก็ส่วนตัวผม enjoy กว่าไดมะนะผม ไดมะมันจะเรื่อยๆอืดๆอยู่เหมือนกันนะ ก็สนุกอยู่ครับผม ประมาณนี้เลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็เลยต้องประมาณนี้นะ ต่อไป ก็นี่เลยครับผม ตัวทิลเลียนเกม ทิลเลียนเกมเนี่ย สำหรับตอนนี้ก็เฉยๆนะครับผม ไอ ตัวพระเอกที่เป็นไอ้แว่นนะ มันก็เข้ารอบตัวรอบชิงได้นะครับผม ได้อันดับหลังท้าย ก็ฉลองอะไรไปนะผม เรียกว่าเป็นตอนพักก่อนที่จะโชว์ของของตอนสัปดาห์หน้านะครับผม ก็อันดับขึ้นแน่นอนสำหรับต่อจากนี้นะครับผม ก็เหมือนหลายๆเรื่องนะผม เป็นตอนแบบว่า เตรียมชาร์จพลัง ก่อนที่จะแสดงของออกมานะครับผม ก็เหมือนกับ MF Ghost นะครับผม แต่ MF Ghost เนี่ย ตอนนี้เป็นตอนแบบลุ้นๆเลยนะผม ก็เรียกว่าแข่งกันตึงแล้วนะ ต้องให้ไปเอนะผม แต่ตัวเนื้อเรื่องมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะผม มีแต่ตึงกับตึง แบบว่า กูโคตรจะโหด แล้วก็งัดความเร็วมาช่วงท้ายอะไรประมาณนี้ สไตล์ MF Ghost นะผม อันดับพุ่งตอนจะเข้าเส้นชัยพอดี อะไรประมาณนั้น พระเอกเรื่องนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะผม ต่อไปนะผมมาโอสมารีทรายภาค 2 นะผม ก็ น่าเบื่อมากนะผม drop ทิ้งไป ต่อไปเรื่องนี้นะผม โดดเดี่ยวต่างโลก สัปดาห์ที่ 4 ก็ค่อนข้างน่าเบื่อนะผม ก็ หลังจากที่สาวๆมาอยู่ก็ฝึกสาวเรียบร้อยแล้วผม แล้วก็ ไปช่วยคนที่กำลังแบบว่ายากลำบากกับการสู้กับหมานะผม เตรียมตัวเข้าเมืองอะไรก็ว่าไป ถือว่าเรื่อยๆมากนะผม ยิ่งกว่าไดไม้อีกนะผม โคตรน่าเบื่อ หลายๆคนเขาก็รำคาญหัวหน้าห้องกันนะผม ส่วนตัวผม เกินกว่ารำคาญแล้วผมเฉยๆ ต่อไปนะผมเซเลเกนโซคิ ตอนนี้ก็ ธรรมดาเหมือนกันนะผม ยิ่งกว่าเรื่องนี้อีกนะผม เรียกว่าก็อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านพูดกันอยู่เกือบทั้งตอน แล้วก็ปิดท้ายด้วยพาจารย์เซเลียไปเขียนจดหมายหาพ่อว่าหนูไปแล้วนะคะ แล้วก็ไปครับผม ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ตอนนี้น่าเบื่อน่าเบื่อนะครับผม ต่อไปครับผม นี่เลยนะครับผม การล้างแค้นของไอ้หนุ่มหน้าหวานนะครับผม ตั้งชื่อให้ใหม่ ก็ตอนนี้นะผม ก็มีชาวบ้านมาจ้างพระเอกให้ไปเคลียร์โจร แล้วพอเคลียร์งานเสร็จปุ๊บ ก็บิดตังค์พระเอกนะผม แถมจะฆ่านะผม เอาวายาพิษมา พระเอกก็เลยสนองให้ด้วยการจิ้มตาบอดไปหนึ่งที แล้วก็ไถตังค์มาทั้งบ้านเลยครับผม ทีนี้ ลูกเจ้าของบ้านที่แอบชอบพระเอก ก็กลายเป็นเกลียดเลยครับผม เกลียดแค่ตอนนั้นนะผม เดี๋ยวก็กลับมาชอบใหม่ หลังจากไปลง นรกแล้วนะผม ก็ดีครับผม สนุกอยู่ ประมาณนี้เลย ก็ ถ้าเป็นสัปดาห์ที่แล้วเรื่องก็จะมีประมาณนี้นะผม ส่วนสัปดาห์นี้เนี่ย เรื่องอามากามิเนี่ยผมดูมาแล้วผม โคตรสนุกเลยครับผม ก็ สำหรับสัปดาห์ที่4เนี่ย ตัวพระเอกเนี่ย จะเดินเรื่องเพื่อที่ว่าปกป้องวัดไม่ให้โดนยุบนะผม ไม่งั้นทุกคนจะไม่มีที่อยู่เอานะผม ก็ตอนนี้ก็ชาร์จพลังเตรียมตัวที่จะตึงตอนหน้านะผม เรียกว่ามีอุปสรรคมากมายเพื่อที่จะทำให้คนมางานวัด 5,000 คนนะผม แต่ก็นั่นแหละ อุปสรรคมันก็เคลียร์ไม่ยากนะผม พอให้ลุ้น ส่วนตัวผมก็ให้ประมาณนี้นะผม ค่อนข้างที่จะสนุกนะผม ประมาณนี้เลย จริงๆไอ้ตัวนี้นะผม จะให้ SS ก็ได้นะผม เพราะว่ามันตึงนะผม ก็ขออนุญาตปรับ tier ประมาณนี้ก็แล้วกัน นะ ใครชอบไม่ชอบอย่างไรก็ลองเม้นต์มาดูได้นะผม จะกดซัดอะไรก็ได้ไม่ว่ากันนะผม หรือจะซัดหน้าผมก็ได้นะผม ถ้าเจอตัวนะ ก็ประมาณนี้นะผม ขอบคุณที่มารับชม แล้วก็อย่าลืมติดตาม tier list ของเราในสัปดาห์ถัดๆไปด้วยนะครับผม สำหรับสัปดาห์นี้ก็โอเคครับผม ขอบคุณครับ